นี่มาดูผักเรานะคะ ต้นเคล <laughs> อันนี้กวางตุ้งเรามาหว่านๆใบมันขึ้นแล้วก็เลยมาปลูก ไม่มีที่ปลูกใส่สามกระถาง กะเพรา กะเพรา นี่ต้นเซเลอรี่นะคะ นี่ก็เคล อันนี้อะไรนะ ขึ้นช่ายที่เราซื้อมากินแล้วเรามาเสียบเสียบไว้ สะระแหน่ ต้นเคล สวิตชาร์ด เซเลอรี่สองต้นเลย อันนี้ก็ ขึ้นช่าย กะเพรา อันนี้คะน้า คะน้าเห็ดหอม อันนี้ขึ้นช่ายผักชีนะคะ อันนี้ก็เซเลอรี่ เซเลอรี่ยังต้นต้นอ่อนอยู่ นี่ขึ้นช่าย อันนี้ผักสลัดเราเพาะไว้ อันนี้ผักชี อันนี้ก็ผักสลัด ยุงเยอะ อันนี้เคลไดโน นี่เคลไดโน นี่ก็เคล นี่ก็เคล อันนี้พริก พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ ออกเม็ดแล้ว นี่มะกรูด นี่สะระแหน่ นี่กะเพราป่ากะเพราเมืองกาญนะคะเนี่ย อันนี้หัวหอม ขึ้นช่าย เอารากเขามาเสียบค่ะ นี่หัวหอม กินไม่ทันเขางอก ผักสลัด ต้นเขาล้มนะคะ เลยเอาไม้มาค้ำ นี่มีพริกอีก อันนี้พริกก็กำลังออกเม็ด อันนี้กวางตุ้งเราโรยไว้ขึ้นเยอะมาก ก็เลยมาแซมแซมกับพริก อันนี้ก็ เคล นี่ก็เคล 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 นู่นก็เคลอีก นี่ก็เคล นี่แมงลัก แมงลัก กะเพรา เอาทำไมมืด เดี๋ยวให้ดูไอ้นี่ สวิตชาร์จ เราเพาะสวิตชาร์จไว้ สวิตชาร์จ สวิตชาร์จต้นสีแดงนะคะ อันนั้นผักชี อันนี้ผักสลัด นี่ผักสลัด ผักเคล เคลมีเยอะมากค่ะ